จากตอนที่หนึ่งที่เราได้พูดถึง Racetrack Playa และแสงแห่งเฮสตาเลนแล้ว ตอนที่สองนี้เรามาต่อกันที่อันดับที่ สามถึงห้า กันเลยค่ะ อันดับที่สาม เสียง The Hum The Hum เป็นปรากฏการณ์ฟอร์เทียนาที่น่าสนใจ มีลักษณะเป็นเสียงฮัมความถี่ต่ำ คล้ายเสียงเครื่องยนต์ดีเซลเดินเบา หรือเสียงดังก้องก้องที่ผู้คนบางกลุ่มได้ยิน แต่ไม่สามารถระบุแหล่งที่มาของเสียงได้ ปรากฏการณ์นี้เกิดขึ้นในหลายพื้นที่ทั่วโลก และสร้างความรำคาญ วิตกกังวล และนอนไม่หลับให้แก่ผู้ที่ได้ยินเสียง การกล่าวถึงครั้งแรกๆ แม้จะไม่มีบันทึกที่แน่ชัด ว่าเป็นเสียง The Hum ที่ถูกพูดถึงครั้งแรกเมื่อใด แต่มีรายงานการได้ยินเสียงคล้าย The Hum มาตั้งแต่ช่วงปลายศตวรรษที่ สิบเก้า โดยมีรายงานจากเมืองบริสตอล ประเทศอังกฤษ ในช่วงปี หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบ ลักษณะของปรากฏการณ์ เสียงความถี่ต่ำ เสียง The Hum มักมีความถี่ต่ำ อยู่ในช่วง ยี่สิบถึงหนึ่งร้อย เฮิรตซ์ ซึ่งเป็นช่วงความถี่ที่มนุษย์บางคนได้ยิน แต่บางคนไม่ได้ยิน ได้ยินในอาคาร ผู้ที่ได้ยินเสียง The Hum มักได้ยินเสียงชัดเจนขึ้นเมื่ออยู่ในอาคาร ได้ยินในเวลากลางคืน เสียง The Hum มักดังขึ้นในเวลากลางคืน หรือในช่วงที่เงียบสงบ เกิดขึ้นทั่วโลก มีรายงานการได้ยินเสียง The Hum จากหลายพื้นที่ทั่วโลก เช่นสหรัฐอเมริกา แคนาดา อังกฤษ ออสเตรเลีย และนิวซีแลนด์ สมมุติฐานและการศึกษาในอดีต มีการเสนอสมมุติฐานต่างๆ เพื่ออธิบายปรากฏการณ์ The Hum เช่น เสียงจากอุตสาหกรรม เสียงจากเครื่องจักรโรงงานหรือการจราจร เสียงจากธรรมชาติ เสียงคลื่นทะเล เสียงลม หรือเสียงจากสัตว์ เสียงจากคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า คลื่นวิทยุ หรือคลื่นโทรศัพท์มือถือ การรับรู้ทางจิต เสียงที่เกิดจากความผิดปกติทางจิต หรือความเครียด การค้นพบทางวิทยาศาสตร์ในยุคปัจจุบัน แม้จะยังไม่มีข้อสรุปที่แน่ชัดเกี่ยวกับสาเหตุของ The Hum แต่นักวิทยาศาสตร์ได้ทำการศึกษาและพบข้อมูลที่น่าสนใจ เช่น การศึกษาทางเสียง มีการใช้เครื่องมือวัดเสียงความถี่ต่ำ เพื่อบันทึกและวิเคราะห์เสียง The Hum แต่ก็ยังไม่สามารถระบุแหล่งกำเนิดเสียงได้อย่างชัดเจน การศึกษาทางการแพทย์ มีการศึกษาผลกระทบของเสียง The Hum ต่อสุขภาพ พบว่าเสียง The Hum อาจทำให้เกิดอาการนอนไม่หลับ ปวดศีรษะ หงุดหงิด และวิตกกังวล การศึกษาทางธรณีวิทยา มีสมมุติฐานว่าอาจเกี่ยวข้องกับการเคลื่อนตัวของเปลือกโลก หรือปรากฏการณ์ทางธรณีวิทยาอื่นๆ ปัจจุบัน The Hum ยังคงเป็นปริศนา และยังไม่มีคำอธิบายที่แน่ชัด นักวิทยาศาสตร์จากหลายสาขา เช่น นักธรณีวิทยา นักฟิสิกส์ และนักจิตวิทยา ยังคงศึกษาปรากฏการณ์นี้ เพื่อหาคำตอบที่ชัดเจนต่อไป อันดับที่สี่ การหายตัวไปของกองทัพโรมันที่ เก้า ปริศนาที่ยังคงไร้คำตอบ กองทัพโรมันที่ เก้า หรือ Legio IX Hispana เป็นหนึ่งในกองพลทหารโรมันที่เก่าแก่และมีชื่อเสียงที่สุดกองหนึ่ง ก่อตั้งขึ้นโดยจูเลียส ซีซ่าร์ ในช่วง หกสิบห้า ปีก่อนคริสตกาล พวกเขามีส่วนร่วมในสงครามสำคัญสำคัญมากมาย แต่แล้วจู่ๆ กองทัพนี้ก็หายสาบสูญไปจากหน้าประวัติศาสตร์ ราวกับไม่มีตัวตน ไม่มีบันทึกทางประวัติศาสตร์ใดๆ ที่ระบุถึงชะตากรรมของพวกเขาอย่างชัดเจน ทำให้เกิดเป็นปริศนาและข้อสันนิษฐานต่างๆมากมาย ทฤษฎีที่เป็นไปได้ ถูกชนเผ่าพื้นเมืองในอังกฤษโจมตี ทฤษฎีนี้ได้รับความนิยมมากที่สุด โดยเชื่อว่ากองทัพโรมันที่ เก้า ถูกชนเผ่าพื้นเมืองในอังกฤษซุ่มโจมตี และทำลายล้างจนหมดสิ้น อย่างไรก็ตาม ไม่มีหลักฐานทางโบราณคดีที่แน่ชัดที่สนับสนุนทฤษฎีนี้ ถูกส่งไปประจำการยังดินแดนอื่น บางทีกองทัพโรมันที่ เก้า อาจถูกส่งไปประจำการยังดินแดนอื่นๆ เช่น ตะวันออกกลางหรือแอฟริกาเหนือ และไม่ได้ถูกทำลายล้าง แต่บันทึกทางประวัติศาสตร์อาจสูญหายไป กบฏต่อจักรวรรดิโรมัน มีความเป็นไปได้ที่กองทัพโรมันที่ เก้า อาจเกิดความไม่พอใจต่อจักรวรรดิโรมัน และตัดสินใจก่อกบฏ ซึ่งอาจนำไปสู่การปะทะกับกองทัพโรมันอื่นๆ และถูกทำลายล้างในที่สุด ประสบภัยพิบัติทางธรรมชาติ บางทีกองทัพโรมันที่ เก้า อาจประสบภัยพิบัติทางธรรมชาติ เช่น แผ่นดินไหว น้ำท่วม หรือโรคระบาด จนทำให้กองทัพล่มสลาย การค้นพบทางวิทยาศาสตร์ในยุคปัจจุบัน หลักฐานทางโบราณคดี แม้จะยังไม่มีหลักฐานทางโบราณคดีที่แน่ชัด ที่บ่งชี้ถึงชะตากรรมของกองทัพโรมันที่ เก้า แต่การค้นพบทางโบราณคดีในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา เช่น การค้นพบเหรียญโรมันและอาวุธในพื้นที่ต่างๆของอังกฤษ อาจช่วยให้เราเข้าใจถึงการเคลื่อนไหวของกองทัพโรมันในช่วงเวลานั้นได้มากขึ้น การวิเคราะห์ ดี เอ็น เอ การวิเคราะห์ ดี เอ็น เอ ของโครงกระดูกโบราณที่พบในอังกฤษ อาจช่วยระบุได้ว่า มีทหารโรมันที่ เก้า รวมอยู่ในกลุ่มโครงกระดูกเหล่านั้นหรือไม่ เทคโนโลยีการสำรวจระยะไกล เช่น ไลดาร์ สามารถช่วยในการค้นหาซากปรักหักพัง หรือหลักฐานทางโบราณคดี ที่อาจเกี่ยวข้องกับกองทัพโรมันที่ เก้า ที่ถูกฝังอยู่ใต้ดิน การหายตัวไปของกองทัพโรมันที่ เก้า ยังคงเป็นปริศนาที่นักประวัติศาสตร์ และนักโบราณคดีพยายามหาคำตอบ แม้ว่าจะมีทฤษฎีต่างๆมากมาย แต่ก็ยังไม่มีทฤษฎีใดที่สามารถอธิบายได้อย่างชัดเจน การค้นพบทางวิทยาศาสตร์ในยุคปัจจุบัน อาจช่วยให้เราเข้าใกล้ความจริงมากขึ้น แต่จนกว่าจะถึงวันนั้น ชะตากรรมของกองทัพโรมันที่ เก้า ก็ยังคงเป็นปริศนาต่อไป อันดับที่ ห้า Sacsayhuamán ป้อมปราการหินโบราณชาวอินคาขนาดใหญ่ อายุกว่าพันปี ประเทศเปรู Sacsayhuamán เป็นป้อมปราการโบราณขนาดใหญ่ ที่ตั้งอยู่บนเนินเขาเหนือเมืองกุสโก ประเทศเปรู สร้างขึ้นโดยชาวอินคา ในช่วงศตวรรษที่ สิบห้า แต่จริงๆ แล้ว มีหลักฐานว่ามีผู้คนอาศัยอยู่บนเนินเขานั้นมาก่อนหน้านั้นนานแล้ว ช่วงแรกเริ่ม หลักฐานทางโบราณคดีจากเศษเครื่องปั้นดินเผาที่พบ ชี้ว่ามีการตั้งถิ่นฐานบนเนินเขา Sacsayhuamán ตั้งแต่ประมาณปีคศเก้าร้อย โดยวัฒนธรรมกิวเก ยุคอินคา ในศตวรรษที่ สิบสาม ชาวอินคาเข้ามาสร้างและขยายเมือง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในสมัยของจักรพรรดิปาชาคูติ และผู้สืบทอด พวกเขาสร้างกำแพง ป้อมปราการ และโครงสร้างต่างๆ ด้วยหินขนาดมหึมา ดังนั้น ถ้าจะพูดถึงอายุของ Sacsayhuamán ก็อาจแบ่งได้เป็นสองช่วงคือ ช่วงแรกเริ่ม มีอายุประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ปี นับจากปีคศเก้าร้อย ช่วงที่ชาวอินคาเข้ามาสร้าง มีอายุประมาณ หกร้อยถึงเจ็ดร้อย ปี นับจากศตวรรษที่ สิบสาม อย่างไรก็ตาม การก่อสร้าง Sacsayhuamán เป็นกระบวนการที่ต่อเนื่องยาวนานหลายร้อยปี และมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา จนกระทั่งถูกทิ้งร้างหลังจากการพิชิตของสเปนในศตวรรษที่ สิบหก สิ่งที่ทำให้นักวิทยาศาสตร์และนักโบราณคดีทึ่งจนถึงทุกวันนี้ คือเทคโนโลยีการก่อสร้างอันน่าอัศจรรย์ของชาวอินคา ที่ใช้ในการสร้าง Sacsayhuamán โดยเฉพาะกำแพงขนาดใหญ่ ที่ประกอบด้วยก้อนหินขนาดมหึมา ซึ่งมีรายละเอียดที่น่าสนใจดังนี้ค่ะ หนึ่ง ขนาดและน้ำหนักของก้อนหิน ก้อนหินที่ใช้สร้างกำแพง Sacsayhuamán บางก้อนมีน้ำหนักมากถึง สามร้อยหกสิบ ตัน และสูงกว่า แปด เมตร ซึ่งถือว่าเป็นก้อนหินที่ใหญ่ที่สุด ที่ใช้ในการก่อสร้างใดๆในอเมริกาใต้ก่อนยุคโคลัมบัส สอง เทคนิคการตัดและเคลื่อนย้าย ชาวอินคาไม่มีเครื่องมือที่ทันสมัย เช่น เลื่อย หรือรถเครน แต่พวกเขาสามารถตัด ตกแต่ง และเคลื่อนย้ายก้อนหินขนาดมหึมาเหล่านี้ได้อย่างแม่นยำ โดยใช้เพียงเครื่องมือพื้นฐาน เช่น ค้อนหิน ลิ่มไม้ และเชือก มีการสันนิษฐานว่า ชาวอินคาอาจใช้เทคนิคการขัดสี การให้ความร้อน และการแช่แข็ง เพื่อตัดและตกแต่งก้อนหิน ส่วนการเคลื่อนย้ายอาจใช้แรงงานคน ระบบรอก และทางลาด สาม เทคนิคการประกอบ ก้อนหินแต่ละก้อน ถูกตัดและประกอบเข้าด้วยกันอย่างประณีต โดยไม่มีช่องว่างระหว่างก้อนหิน แม้แต่ใบมีดบางๆ ก็ยังสอดผ่านไม่ได้ แสดงถึงความแม่นยำในการวัดและตัดหินของชาวอินคา ชาวอินคาไม่ได้ใช้ปูนในการเชื่อมต่อก้อนหิน แต่ใช้เทคนิคการเข้าลิ้น โดยการแกะสลักส่วนที่ยื่นออกมาของก้อนหินหนึ่ง ให้พอดีกับร่องของอีกก้อนหนึ่ง ทำให้กำแพงมีความแข็งแรง และทนทานต่อแผ่นดินไหว สี่ ความรู้ด้านวิศวกรรม การก่อสร้างซักไซวามัน แสดงให้เห็นถึงความรู้ด้านวิศวกรรมขั้นสูงของชาวอินคา เช่น การออกแบบฐานราก การกระจายน้ำหนัก และการป้องกันการพังทลาย ทำให้ป้อมปราการแห่งนี้ ยังคงตั้งตระหง่านอยู่ได้จนถึงทุกวันนี้ ห้า ปริศนาที่ยังหาคำตอบไม่ได้ แม้จะมีการศึกษาและตั้งสมมุติฐานต่างๆ แต่ก็ยังไม่มีใครสามารถอธิบายได้อย่างชัดเจน ว่าชาวอินคาสร้างซักไซวามันได้อย่างไร โดยเฉพาะการเคลื่อนย้ายก้อนหินขนาดมหึมา และการประกอบเข้าด้วยกันอย่างประณีต ทำให้ซักไซวามันยังคงเป็นหนึ่งในปริศนาทางโบราณคดีที่น่าทึ่งที่สุดในโลก ซักไซวามัน เป็นเครื่องพิสูจน์ถึงความสามารถและภูมิปัญญาของชาวอินคา และเป็นสิ่งมหัศจรรย์ทางสถาปัตยกรรมที่ยังคงสร้างความประทับใจ และดึงดูดนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกค่ะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจและอัปเดตวิดีโอใหม่ๆจากช่อง HistoZone ค่ะ